เฮ้ยเดนอื่นจัดยับยับเลยเพื่อนเดนล่างยืนไม่ไหว
เอามาที่เพื่อนมามา แม็กดาวกูด้วย แม็กดาวกลัวแม็กดาวกลัว แค่ผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม วันนี้ก็ผมนนเน่นะครับ วันนี้ก็ฮีโร่ Legionnaire ทุกคน วันนี้ผมฟาร์มป่ามันนะรู้สึกว่าวุ่นวายตั้งแต่เริ่มเลยฟาร์มป่ามัน คือเจอพีเดไงเจอพีเดมันมาฟาร์มไง <laughs> ก็เลยวุ่นวาย นี่ก็เลยให้พี่คิมเขาโซโล่บนนะแต่เผื่อเราได้ไป gank อะไรเงี้ย พีเดมันยังอยู่นะแต่มันฟาร์มเจ็บนะพีเด ดูดเลือด creep ทีละตัวมันหมดยุคแล้วนะหมดยุคนั่นน่ะออกออกออกเข้ามานี่นะ
มันหวานฟ้าดิเข้าไม่ได้
มาแล้วมาเร็วแล้ว
ออกป่าแล้ว
ไม่ไม่ทุดงแล้ว
เออหมดยุคแล้วพีเดฟาร์มป่าแฮมเมอร์มามันเปลี่ยนตัวนักกีฬาว่ะพี่คิมมันเอาแฮมเมอร์มา <laughs> แฮมเมอร์อยู่นี่แฮมเมอร์อยู่นี่
เฮ้ยมึงมาเคลียร์ดิ
พีเดต้องเรียกแฮมเมอร์แทนนะ
สวยเพื่อน
เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว
ผมไปตัดรูมาผมไปตัดรูมา นี่คือผมป่วนจัดอ่ะนี่ทำ space เลยนะเนี่ย ผมฟังใกล้ๆพี่ เกมนี้ที่มันตัวตีเยอะมากเลยทุกคน ผมคงต้องต้องมีสะท้อนแหละแต่ผมอยากคือมันต้องการของหลายอย่างมาก ผมมาพี่ผมมาผมมา เห็นพีเดแล้วมันน่าฆ่าเหลือเกิน
อดใจไม่ได้จริงๆอ่ะโอ้ยวิ่งวิ่งควงควงควง
อ่าอ่าเรียบร้อยเรียบร้อยอย่างเงี้ย แฮมเมอร์แบบทิ้งเลย
เมอร์บอกลาจ้ากระดา
เอาเฮ้ย ไงผมไม่ยุ่งผมไม่ยุ่งเราฟาร์มก็ได้วะ มันจะตันคีผม นั่นไง คิมเบลสักทีได้ไหมพี่คิม
อุ้ยกูเกี่ยวเลยแหละ
damage ผมไม่พอต้องเบลอะถึงจะสับได้อ่ะสวยอ่ะตาย
ศัตรูหายไป
บ้านก่อน
ผมไป
แห้ง
ซื้อยาแดงอยู่ป่าต่อคือเราเดินเส้นทางอยู่ป่าเขาแล้วเราอยู่ยาว แล้วตกลงไงเนี่ยเพื่อนมึงอะเพื่อน เกา
มันเข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้อีกแล้ว
เออเออ
เขาเล่นกันไหวไหมสี่คน
ไว้แหละ
ไหวไหมพี่คิมพี่คิมไหวไหม
ไว้
โอ้ถ้าพี่คิมไหวผมก็ไหวแต่ผมว่าพี่นี่ไม่น่าไหวว่ะดูจากเสียงแล้วไม่น่าไหว
หาสปอนเซอร์สเต็ปซิลค่ะ
สเต็ปซี่ มีเบอร์ wallet ไหมทิ้งเบอร์ wallet
ทิ้งเบอร์ wallet ไว้ให้
คนโอนค่าสเต็ปซิลพี่คิมเข้าเซเว่นไปซื้ออย่างเงี้ย
เออ
เดี๋ยวคนได้เบอร์ wallet พี่ไปมันโทรหานะพี่
อ๋อเบอร์ wallet
คนหลง
เบอร์มือถือคนละเบอร์
อ๋อคนละเบอร์ใช่ไหมคนละเบอร์ งี้ก็แจกได้
อ่ะ
เขาเรียกว่าวางวางแผนไว้ล่วงหน้าแล้วนี่หว่า
ระวัง
เพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมา ลุยลุยพี่ลุยลุยบวกบวก
พี่เล่หาย
โอ้โหต้องเอาไอ้นี่แล้วแหละ ดึงมาให้ดึงมาให้ ขอสักป๊อก
アルティメットウォリアー。
เล่นตัวอย่างอำมหิตโหดเหี้ยมอ่ะใช้เสียงมิคุ ถึงตัวจะดำแต่หัวใจผมสีชมพูอ่ะพี่ประมาณนั้นเฮ้ยเฮ้ยต้องเอาอ่ะต้องเอาอ่ะต้องเอาอ่ะเฮ้ย
เออ
Smackdown.
แต่บนมันได้อยู่วะเฮ้ยบนยับอยู่บนยับอยู่
ข้างล่างเราก็ยับเหมือนกัน
เฮ้ยไม่แย่นะพี่สเกลคิวสองใช่ไหมนะ
อ่ะได้ได้อยู่ได้อยู่
เออได้อยู่ นี่ก็บิงนะทุกคนต่อไป ทำบิงอยู่แล้ว ไม่ค่อยมีเลือดว่ะ พี่คิมขอโซแท็บชาร์จหนึ่งได้ไหม
ได้
レジェンドリー。
ผมหมดว่ะผมหมดละ
ヘルボーネがレジオンの塔を壊したよ。
Thank you ผมกะจะรอตัดรุน เฮ้ยรีมานาหน่อยดิเพื่อน เฮ้ยอย่างนี้ต้องเอาต่อ โอ้โหเป็นรอยเป็นรอยเลย
โอ้ ยเรียบร้อย หิวไง
หนีพี่คิมหนี เราไม่รู้ว่ามันจะเซอร์ไพรส์ไง
กำลังไปเพื่อนหามแข็งแล้ว
คืออย่างนี้ต้องเอาต่อ
เออ ขำคิมขำค้าง
ยืนหาย
พี่เห็นฉากเลย
อย่างนี้ต้องเอาต่อปุ๊บวิ่งเข้าไปปุ๊บเรียบร้อย แบบ hello motherfucker
โดนเตะ
Hello, motherfucker.
จะได้บิงแล้วจะได้บิงแล้ว
ได้หมดได้หมดแบบนี้ได้หมด นี้ได้หมด
Serial killer.
โอ้ยเจ็บอยู่เด้อแต่ว่ากู
อืม
หาบิงก่อนขอหาบิงก่อนหาบิงแป๊บนึง
สู้นะ เป็นแฮมเมอร์แต่กูก็สู้นะ
Ultimate Warrior.
ฆ่าได้ปะ
Double tap.
เฮ้ยพี่คิมได้หมดว่ะ
เออพี่สู้ไงใจพี่สู้ไง
เอาใจสู้นะนี่มันเต่าเต่าเปรี้ยว
ไม่บูดนะแต่ว่า
อะไรวะ ไม่บูด
ไม่บูด
จริงๆก็น่าจะจริงอย่างที่ผมพูดนะอะไรที่มันแบบกากๆเราก็น่าจะปล่อยๆไปบ้างนะ ปล่อยไปเถอะอะไรเงี้ยเออรู้แหละเออคนชอบว่าเราพยายามที่จะเล่นน่ะแต่บางทีมันก็นะ
ไม่ปล่อย ถ้ามันเปรี้ยวมันก็ต้องบูดแต่พี่ไม่บูดไง
อ๋อเฮ้ยบิงแล้วว่ะกำลังไปเพื่อน
แอะมันนนเมินมุกพี่
ปล่อยปล่อยไงคือปล่อยบ้างไงคือเราต้องปล่อยบ้างพี่
ทำไมอ่ะเราห้ามปัดบาท
เอาไอ้เหี้ยหาย
ตาย
เล่น
หายสัตว์ ไอ้เฮมเมอร์
เราเน้นเปิดไมค์
อ๋อแต่เราไม่ได้พูดในเกม
แค่สองคนก็พอแล้ว
เรา เขาเรียกว่าเราเล่นกาวเล่นอะไรเราเล่นกันเองสองคนเงียบ
ทีเดียว
เออเล่นแค่สองคนก็พอแล้วอย่าเอาความปวดหัวไปให้ใคร
ๆสวย อ่าใช่ประมาณนั้น
เกี่ยวหมดโอ้ยโว้ยวิตาเล่
เกี่ยวหมดแต่แต่แต่ไปไม่ถึงฝันผมไปไม่ถึงฝัน
วิตาเล่ โอ้ยวิตาเล่
ผมไปไม่ถึงฝัน
Onslaught. Double tap.
รักหน้าตายรักหน้าตายพี่
เย้ยเย้ยเย้ยเกินไปเปล่าวิตาเล่เอาคืนนะมึง
เดี๋ยวเกินไปเปล่ามีโซแทบเปล่าโซแทบ เฮ้ยรักหน้าจะตายพี่คิมเห็นป่ะรักหน้าจะตาย
อ่ะห้าสอง
เอาคืนนะอย่านะกลัว
นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงวะ ยังไงวะยังไงวะยังไงวะยังหวะนี้ยังไงคะยังไงครับเต่าหมอบไปหนึ่งที ยังไงวิ่ง
ไม่มีมานะ
ไม่มีอันนี้นี่คือหนีแล้วไม่มีหนทางที่จะสวนแล้ว
ไม่มีมานะ
อันนี้คือจะหนีอย่างเดียวเรียบร้อยเรียบร้อยครับเรียบร้อย
ชอบแม็กดาวพี่วะ
ใครแม่งด่าพี่เฮ้ยขอรุนได้ปะเฮ้ยเกาก็เอาเนี่ย โอ้สับไม่ทันเลยอะ แอนิเมชันมันช้านะ ถ้าเราเหลือสี่คนอย่างเงี้ย ผมต้องต้องเอาคาถาฟ้าจากพี่ครีมจริงๆแล้วอะพี่
ได้แต่พี่ทำของแป๊บหนึ่งนะ
จับไป ผมต้องโฟกัสวิสเลย์
ฆ่ามัน
รีบไปรีบไปแน่ผมเข้าก่อน โอ้สับไม่ทันอีกแล้ว แอนิเมชันมันช้าจังวะ
แล้วคุณจะต้องเสียใจที่สแมกดาวฉัน
ใครแม่งด่าพี่วะเมื่อกี้ อ้าวแล้วเมื่อกี้กูไปเดินอ้อมป้อม
ไม่รู้
ระวัง
อุ้ยเฮีย
พี่คิมไพโลไพโล
เอาป้อมเลย
เฮ้ยเฮ้ย
レジオンがヘルボーネの塔を壊したよ。
พี่เดมาว่ะ พี่คิมเรายังไงดียังไงดียังไงดี
กำลังแตก
ยังไงดียังไงดี
เกี่ยวอ่ะ มีนี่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 ทำสแมกดาวสแมกดาวฉันหล่อ
ต้องถอยแล้วพี่เนี่ยต้องถอยแล้วถอยแล้ว
ใช่เหรอใช่เหรอ
ถอยถอยถอยพี่ถอยถอย
เธอได้สักที
ลาก่อนเอ้ยรอดรอดรอด
ไม่รอดว่ะ
ผมรอดผมรอดผมรอด กำลังมาเพื่อน มึงซัดเองเลยอ่ะมันมีหน้ากากนะเว้ย
ヘルボーネがレジオンの塔を壊したよ。
เร็วเอาเร็วเอาแล้วโดนเร็วโดนโดนพี่
ฆ่ามัน
มันสู้มันสู้เฮ้ย
มาพี่มาน้อง ชิปเป่งแล้ว
ได้ได้พี่ได้ได้ได้เอออะไรไว้ให้มันแบบให้มันยังอยู่กับเราอย่าให้มันหนี
ยื้อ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 พี่ยื้อ
เบลเบลเบล
เบลแล้วเบลแล้วเบลแล้ว
เบล ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง เอาให้ตายสวย
Double tap.
อารักหน้าม้าวะพี่
มานาพี่หมดอะมานาพี่หมดโอ้ยมันโยนโอ้โหโอ้เรียบร้อยเกินจ๋า my friend my friend
シリアルシ ンガー。
มานี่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 ผมคุยผมจะพูดแล้วว่าผมรับให้ผมรับให้
แมงมุมเดินตามยิกยิกเลย
Serial killer.
เอ้ยจะตาย
Trick.
ระวัง เอา
วินเลตาย
Ultimate Warrior. Smackdown.
ทำตัวใช้คำว่าทำตัวโกงพี่
ทำตัวหน้าเดาเนี่ย
เออผมกำลังจะกำลังจะเกิดกำลังจะเกิด
เนี่ยหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วตามกูแล้วตามกูแล้ว
รูล่างรูล่างมีปั๊มให้เติมรูล่าง
ไม่
ผมมาผมมาผมมา เอาต่อได้ไหมเราไปเราไป
กด speed พอยัง
เขาเรียกว่าอะไรเราไปโชว์สเต็ปแพรวพากันสองคนดีกว่า
อันนี้กด
บิงไปใบ้ใบ้คู่ได้ไหมใบ้คู่ได้ไหม ตีโซทงโซแท็บ
อยู่อยู่
ตายไหม เอ
Legendary Smackdown.
อ ยังยังไม่มีอะไรไม่มีอะไรยังไม่มีอะไร เอาเอาพี่เอาเอาเอา เฮ้ยพี่เลเข้า
โอชิบหายเนี่ย
ชิบหายแล้วผมในชิบหายแล้ว นี่พี่ขิมดีพี่ขิมมีมอบอะ เสียงปืน
Onslaught.
ทำไม
ไอ้นั่นตายด้วย แต่ผมเห็น
แต่พี่บอกเลยนะจากประสบการณ์ที่พี่เล่นฮอนมานะ
อ่า
พี ดี Hammer อยู่ทีมเดียวกันทีไรนะอื้อหือ
คือแบบก๊อตเลยกลางโดนมาช่วยเพื่อน
เหี้ยเลย
เลดเกมนี่คือแบบ
ฆ่ามัน
เน่าอ่ะกูบอกแค่คำเดียว
ไม่โดนไม่โดน
นอนนอนเนี่ยนี่เจ
โอ้ยผมตาย มือนี้กดไม่รู้จะกดอะไรก่อนแล้วตอนนี้ <laughs> เอาสะท้อนมาอีกอันอีก เปิดหน้ากากเปิดสะท้อน กด skill หนึ่ง skill สองรอสับ
เอ่อประมาณห้าพัน
ห้าพันฟังแล้วใจชื้น บนเขาเล่นวะ กำลังไปเพื่อน
เอ้ยเบคิบีใส่เลยเหรอวะ
บี เคบีวะเฮ้ย
เออไงเจอนนเน่สับ
โอ้ย
ทุย
ยื้อไว้พี่ยื้อไว้ยื้อไว้
บ้ากูนึกว่าเจ๋ง
เฮ้ยมันไม่เล่นต่อวะ
อยู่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 
วอร์ดบานเลยฮะ
เฮ้ย
บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
ยังไงดีวะพี่ แต่ผมไม่เห็น ผมไม่มีสับ อ่าสวย
ตีเบาๆ ก็เจ็บ
เออเดี๋ยวผมขอตัวแท็บพี่ชาร์จหนึ่งดิ ไปหนึ่งไปหนึ่งรอคลิปมาก่อน ห้าวิมีสับ อ่ะทุกคนดูนะผมมีหน้ากากมีบิง แล้วตอนนี้มีสะท้อนแล้วแล้วกูจะทำ บี เค บี อีกด้วยอ่ะกูต้องกดอะไรก่อน <laughs> มือแบบ มือหงิก เพื่อนอยู่ไหมเพื่อนอยู่ไหมมันเจ็บหมดเลย โหสับไม่ได้สตันเยอะมาก
แบ็คอะไรแบ็คพิงค์
เอาเพลงต้องใส่เพลงไหมเนี่ย อันนี้ลิขสิทธิ์แรงด้วยนะ อันนี้ระดับโลกเลยนะพี่เขียม ปกติคือเพลงทุกเพลงใส่ได้ประมาณแปดวิไม่ติดลิขสิทธิ์แต่กูว่าแบ็คพิงค์นี่กูใส่แค่สองวินี่น่าจะติดแล้วเนี่ย
ก็เอารูปขึ้นก็พอไง
เอารูปขึ้นพอนะโอเคโอเค
เออ
ไม่เห็นช่วงนี้เพลงเขากำลังเป็นกระแสไง เห็นเจนนี่ใส่เสื้อแมนยูปุ๊บแมนยูชนะสี่ห้ารวดติดเลย
แมนยูได้แม่ยานางไง
อ่า เจอเจนนี่ใส่เสื้อเข้าไปเท่านั้นแหละ
กำลังใจล้นหลาม นี่กูนึกว่าบางระจันยกลบ
วรจันทร์ยกลบก็มา ทีมเราซ้ำผมได้ปะ
มันอยู่ไหนวะอยู่นี่โอเค
อยากได้คีปอยู่กลางอยู่กลาง ดูดูเห็นวิสเลมันวิ่งใต้ต้อยใต้ต้อยอยู่แถวๆนั้น
ได้
แต่ผมจะได้ บี เค บี แล้วอะ แต่ก็ไม่จะได้หรอกก็พันหนึ่ง รอ บี เค บี ก่อนได้ไหมว่าเพื่อน พี่ทีมเก้าบาทเก้าบาทนี่ของตัวเองใช่ไหม
พี่ปั๊มตังค์แป๊บเดียว
อ๋อ อันได้มาที่ที่กำลังเอามาส่งนี่คืออะไร
ไอ้
อันคาถาฟ้าพี่แหละ
อ๋อของพี่ใช่ไหม เรียบร้อยไอ้นี่
คาถาฟ้า
อันนี้ตัวเคลียร์คลิปโหเรามีตัวเคลียร์คลิปสองตัว เฮ้ยเพื่อนไปเล่นขนาดนั้น กำลังไปกำลังไป
เรียบร้อย
โอ้โหเรียบร้อย
เฮ้ยหลังหลัง
อุ้ยหลังเยอะหือ
อยู่กับผมเนี่ย
เอานนโดนอีกกูไอ้นี่ก็โดน
ได้ได้ผมได้ผมได้ ผมได้รักหน้าผมได้รักหน้า จะได้แบ็คแล้วจะได้แบ็คแล้วจะได้แบ็คแล้ว ไม่อยากเข้าอ่ะไอตัวนี้เข้าไม่ได้อ่ะโดนวิทเลอ่ะยังไม่มีไอเนี่ย ยังไม่มี บี เค บี สามร้อย สองร้อย สองร้อยแปดสิบเก้า วินวอล์กว่ะใครเอาไปเลย ขอฟาร์มตรงนี้แป๊บ
ตังปั๊มตังกูไม่เห็นเหรอ
จริงๆอ่ะจริงๆอ่ะผมผมจะออกเองแหละแต่ว่ามันต้องใช้สะท้อนไง ถ้าผมออกเองผมได้แล้วเนี่ย บนว่าไงวะ มันมี บี เค บี ว่ะต้องตามให้ทันอ่ะ เฮ้ยเพื่อนโดนพี่คิม ผมมาผมมา
มันไม่เทด้วยนะ เกี่ยวไว้เกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้ว
พี่เด เฮ้ยมืดมืดมืด
シリアルシンガーダブルタップ。
เฮ้ย
โอ้โห
ชูการ์ไรเดอร์ของพี่อย่าอย่าทำอย่าทำชูการ์ไรเดอร์กูอย่า
もう好きになった。
ฆ่ามันฆ่ามัน
อย่า
アルティメットウォーリアーハットトリック。
นี่แน่ ไปหนึ่ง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 
今までで最高のコンサートだね。
แล้วมัน บี เค บี ป่ะ แล้วมันตามมาวะ มาเพื่อนมา
レジオンがヘルボーネの塔を壊したよ。レジェンダリー。アンコールよんかいめだよ。
อังเกิลไม่อยู่ไม่ย้ายไม่อยู่
フルハウスだね。
ตัวแม่งโคตรน่ากลัวไอ้เสียงตัวมุตมิจัด
พี่นี่ยังคิดว่านนท์เล่นตัวชูการ์ไรเดอร์อยู่เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ Sugar Glider นี่มันวิปปิ้งครีม
อ่ะพี่ลายอ่ะ
อ๋อคิดว่าผมเล่น Sugar Glider
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้วิปปิ้งครีม อันนี้จะเป็นมันจะสืบทอดทายาทส่งต่อให้พี่ต่อไป สรุปมีคนคนรู้ปุ๊บคนเอาไปตั้งแล้วทีนี้ ไอดีกูว่าตั้งนนเน่ตั้งไม่ได้ยังมีคนตั้ง สงสัยต้องตั้งนนเน่ วี ทู ที่เอาปะเฮดไม่เอาผมเอานะ เราต้องออกล่าแล้วผมมี บี เค บี แล้ว แต่ขาด ไอคอน เฮ้ยผมเห็นผมเห็นเหยื่อพี่เมื่อกี้แต่แถวเนี้ย อู้แฮมเมอร์
เอาได้คาถาฟ้าพี่ไปไหนอ่ะ
ไหนคือ ได้มาแล้วไงพี่
อ๋อได้แล้วคือไม่ต้องมีคำพูดอะไรแล้วค่ะ
ก็ได้แล้วมันได้จังหวะที่แบบว่าไอ้นี่พอดีไง
โอ้โห
เอามามาตามตาม
攻撃だね。
มันก็เหมือนแบบมันก็เหมือนผู้หญิงอ่ะจีบแรกๆก็ทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มาพอได้แล้วก็เนี่ยเห็นไหมทิ้งขว้าง
อืมไม่ใช่พี่ผมไม่ใช่งั้นผมนี่คือถ้ารดน้ำต้นไม้นี่คือรดจนน้ำท่วมอะพี่ เออค้างค้าง เฮ้ยรีบนาวหน่อยดิเพื่อน
เฮ้ยแตก
รดน้ำต้นไม้เขารดเพื่อให้ต้นไม้เติบโตเว้ยไม่ใช่เติบโตแล้วก็ทอดทิ้งเว้ย
ไม่แย่
อ่าผมไม่ทอดทิ้งผมเอาทอดกิน
ป้อมเลยเพื่อน
หิวเหรอ
หิวหิวเฮ้ยรีบนาวหน่อยดิเพื่อนมาดัดรีบนาวให้หน่อย thank you เฮ้ยเฮ้ย
レジオンがヘルボーネの塔を壊したよ。
เราเฝ้ารดน้ำต้นไม้ทุกวันเพื่อให้เขาไปเติบโตในกระถางอื่น
โอ้เศร้า แซดเลยแป๊บหนึ่งรอของหนึ่ง แป๊บแป๊บรอของมาก่อนมันน่าจะได้พอสับป๊อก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 เลยอะ
ส้มตำ
ส้มตำมันป๊อกป๊อกเหรอวะไม่ใช่เหล้าป๊อกเหรอพี่
หมี่เกี๊ยวป๊อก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 หมี่เกี๊ยวเคยเห็นปะที่มัน
เอ้า
ที่มันขับรถซาเล้งอ่ะเออ
เขาเลยเรียกป๊อกป๊อก
เออที่มันจะป๊อกป๊อกป๊อกแล้วก็ไปตามบ้านอ่ะมันจะเป็นเกี๊ยวหมูแดง
อืม อืมมันคือหมี่เกี๊ยว
อร่อยมากเอออร่อยมาก
ใช่เหรอมันคือหมีเกียวผมไม่รู้เรื่องนะ แต่ตรงกลางนะเราเล่นนะพี่ผมเข้านะมามาพี่มา พีเดก็พีเดนี่แหละ อ่าชิบหายแล้ว
กำลังมากำลังมา
ตายหาก่อนไม่ได้กด บี เค บี
สวย
ทุย บ้ากูนึกว่าเจ๋ง
มือเรากดไม่ทันนะผมต้องกด บี เค บี ก่อนสินะ บี เค บี สะท้อนนะหน้ากาก แล้วกูต้องมาสับป๊อกป๊อกป๊อกอีก มามาเพื่อน ตรงกลางพี่พี่กัด ชี้เป้า ได้ไหมได้ไหม กูต้องเข้าใช่ไหมเนี่ย
ได้ตามทันอยู่มีบิง
นี่ บี เค บี
เกียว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 
A gruesome twosome.
ตีอยู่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 
シリアルシンガー
ไอ้เหี้ยมันเอากูว่ะเล็งกูว่ะ ฆ่ามันเอาบ้านเลย
สับไม่ทันได้ไงวะ
フルハウスじゃね。
มือช้าไงเราอะ
กดแล้วแหละแต่มันอยู่ๆมันก็ตาย แต่ต้อง ใช้มือบ่อยๆแล้วนะ
ต้องใช้นิ้วบ่อย
ก็กดเมาส์ทุกวันนะ
ๆต้องใช้คำศัพท์ให้ถูกมือมันใช้กดอ่ะนิ้วนี่มันกดนี่นิ้วนิ้ว
อ๋อ อ๋ออ๋อก็
อ่า
ล้างจานอะไรเงี้ยพี่
อาจารย์ใช้ข้อมือ
อ่า เสียงแชทดังเหมือนแม่แม่ทักมาหาแต่แม่คิดถึงว่ะพี่คิม
ใช่เหรอ
ใช่แม่คิดถึง
アルティメットウォーリアー
เปล่าเราโอนตังมาแล้วก็ให้กด ให้กดให้พ่อ
เออ เราแกล้งลืมได้ไหมแบบแกล้งบุยบุยได้ป่ะ
ตาย
อะไรไม่รู้ไม่เห็นมีตังเข้าเลยอะไรแบบเนี้ย
อ๋อเราทำไปไม่รู้อะไรเงี้ยเหรอ
เออบุยใส่เลย
พีเดป่ะพี่คิมพีเดป่ะ
โอ๊ยไม่ต้องถาม
โอ้มันดูดเลือดอ่ะ
โอ๊ยวิตาเม
โอ้ย
เดี๋ยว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 
ซื้อดิครับซื้อดิครับมันดูดเลือดสู้ได้อะ
อาจหรอมันบางอาจโอ้โหกูก็เจ็บไปเนี่ย
ทำตัวทำตัว
อาจกูพลาดแล้วพลาดแล้ว
ทะทะลึ่งทะลึ่งไว้พี่คิมพิ้วพิ้วไว้พิ้วพิ้วไว้ ผมกำลังไปกำลังเดินทางไป
อยู่โอ๊ยเจ็บ <coughs> นอนรีบมา
อ้าวอ้าวอ้าวชิบหาย
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวไม่ไหว
เรียบร้อยโอเคโอเคมันฆ่าพี่ครีมได้ใครฆ่าพี่ครีมพี่ครีมซื้อเกิดเลย
สืบเกิดเลยแหละ
ยอมไม่ได้แฮมเมอร์นี่ฆ่าไม่ได้ไปหนึ่ง หาตัวอื่นก่อน เนี่ยไพโล
ไฮโลรู้จักนรกปะคะ
มาเพื่อนมา โอ้ชิบหายมันเปิดคีบี บันไลกูตาย
แล้วทำไมเพื่อนทิ้งอย่างนั้นน่ะ
เพื่อนทิ้งหมดเลยอะพี่มันทุบผมยับยับ
เออ
กูซื้อต่อกูซื้ออีกรอบซื้อให้หมด
A gruesome twosome.
ทำไมเพื่อนเดินออกแบบนั้นน่ะ
Trick or treat.
อ้าวตายหมดแล้วอ่ะ แล้วไม่มี บี เค บี นี่อยู่ยากมากเลยเนี่ย ถ้าไม่คอห้านี่คือยังไงก็ตายแล้วทีนี้ออก บี เค บี กันพึบ อ่าป้อมป้อมเราป้อมบนดีกว่า เราสี่ห้าด้วยเดี๋ยวใจคอไม่ดีนะเลด ออก Refresher เลยมั้ย บี เค บี สองรอบนานๆ
レジオンがフェルボーネの塔を壊したよ。
น่าสนใจว่ะเท่ดิ รักหน้ามาวะพี่เข็ม
フェルボーネのバラックが壊されちゃった。
ไคโลก็มาวะ
フェルボーネのバラックが壊されちゃった。
พี่เล็งไพโลเลยพี่บอกดิ
วิเลเกิดแล้วอ่ะ พี่เล็งไพโลใช่ไหม
ใช่มันทำแม็กดาวพี่สองรอบแหละ
ผมเล็งอ่าเนี่ยไปพี่ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปไหนโอ้ยมันเซกมันเซก
เอ้ยผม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 โดนผมโดนสตันผมโดนสตัน
เอ้ยเอ้ย
มึงคอกูมาสะท้อนอ่ะ เฮ้ยลักนางอยู่
レジオンがフェル
ช่วยด้วย
壊したよ。
ดิดอาร์มให้กูหน่อยเก๋า
ไอ้เหี้ยมึงดูเลือดกูก่อนสัตว์
เขาวิ่งหน้าตั้งเลย
กูอยากช่วยแหละ
ดิดอาร์มไงเพื่อนดิดอาร์มไงเพื่อน
ถอน ไอ้เหี้ยกูก็แตกที่เพื่อนมึงเห็นมันบายไหมเนี่ย
นนหลอกพี่ไปตายปะเนี่ย
ไม่ไม่ผมไม่รอพี่ผมก็ตามเข้ามาเหมือนกันพี่เห็นเปล่า
มามึงกับกูมา รอเลือดก่อนรอเลือดก่อนแป๊บนึง
ไม่รอเลิกแล้วมึงมาดิเพื่อนมาดิเพื่อนซูมมาเออ
เฮ้ยไอสัตว์บอกรอเลือดก่อนซูมมาดิ
シリアルシンガー。
เออ
もう好きになった？
ต้องเติมยาสามร้อยบ้างแล้วอ่ะพี่เห็น
ระดับสุลต่านต้องยาสามร้อยเท่านั้น
ใช่แต่เหมือนจะขึ้นไม่พอวางของแป๊บ ที่บ้านที่บ้านที่บ้าน
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
ช็อตเมื่อกี้น่าจะไอ้นี่ ไอตอนที่พี่เข้าไปอ่ะวิเลมันตันพื้นมั้งโดนผมผมบิงไม่ออก พี่คิมมา มีใบยัง
นี่นี่พี่เกี่ยวนี่พี่เกี่ยวมันนี่
โอเคโอเคโอเคผมมา อย่าตีพี่คีไม่เอา
アルティメットウォーリアー。
แฮมเมอร์มาว่ะ
フルハウスだね。
เฮ้ยวิเลมาวะพี่ พี่คิมช่ำพี่คิมมั่นใจในสเต็ปกระดองพี่ใช่ไหม
มั่นใจสุด
เอาวีบีทัน
ๆเอาแล้วเอาแล้ววิตเลส
แต่มันมันไม่พอสับไม่ถึงเกณฑ์ มันจะปิ๊ง โอ้ยโคเด็กใส่หน้ากู
ทีเดียว โอ้โหจัด
เขากูไปขนาดนั้นเลยเหรอวะ
หิวอะ
ไฮโลก็มาวะ นี่คือผมไม่มีอ่ะ
พี่หมั่นไส้ไพโลทำไงดี
เออ อืมพี่จะเอาจริงเหรอวิเลอยู่นะแน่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 
เรียบร้อย
レジェン
สวยพี่เกม โอ้ย
もう
แฮมเมอร์สกัดดาวรุ่งกูอะ
อย่าอย่าอย่า
ダブルもう
โอ้กูเจ็บ
รักหน้ามาพี่รักหน้ามารักหน้ามา เบลเบลใบเบลใบเบลใบ
อยู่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 
ผมจะเข้าผมจะเข้า
โอ้ ย
เข้า
พี่ตายแล้ว เออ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 คือตายแล้วแต่ว่า
ไอ้นี่ไม่ยุ่งไอ้นี่ยุ่งไม่ได้
もう好きになった？
ชิปหาย
สู้ไม่ หนีไม่ได้ก็สวนแม่ง ไหนๆก็ตาย
ยิ่งเปิดหน้ากากยิ่งโดนสัตว์
フルハウスだね。
พีเดตายกับคลิปว่า
壊したよ。
ว้าหนี
レジオンの塔を壊したよ。
เอ้ยเกือบตายว้าไปโดนคลิปตรงนั้นยีตายไปแล้ว น่าจบแล้ว โอเคทุกคนเกมนี้จะแนวมานี้ผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นสำเร็จมาเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าไงก็ขออภัยเกมนี้ก็วุ่นวายดี ไปแล้วบายครับผม